ครับสวัสดีครับผมผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ทาง Channel นะครับ YouTube นะครับ ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้นะครับก็ มาต่อเนื่องนะครับจริงๆแล้ว สัปดาห์นี้ทำมาแล้วสอง สอง สองอันนี้คลิปที่ที่สองนะครับแต่พรุ่งนี้ก็อาจจะมีเพิ่มมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อวันวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยผมได้ทำคลิปเลขคู่หนึ่งหนึ่งไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา มาต่อในคลิปที่มีการขอกันเข้ามาในคลิปที่สองนะครับก็คือคลิปของเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะ นะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนี่ยผมจั่วหัวว่าเป็น อ่าด้านหน้าด้านบนผมจะว่าเจ้าอำนาจจอมเผด็จการนะครับมันจะมีลักษณะยังไงแล้วเลขคู่นี้นะครับก็มีการ พูดถึงกันมากเหมือนกันนะครับพูดถึงกันมากเหมือนกันในในมุมมองของเป็นเลขที่ส่วนใหญ่เขามองว่าว่าว่าเสียว่าด้อยนะครับแต่ก็ผมมีประสบการณ์จากผู้มาปรึกษาหลายท่านนะครับว่ามีเลขคู่นี้แล้วมันดี มันดียังไงมันด้อยยังไงมันมันมันดูไม่เด่นมันดูเด่นยังไงอะไรกันเดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะครับก็ เริ่มต้นผมเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่าเลขคู่นี้ส่วนใหญ่แล้ว ในการทำนายเนี่ยก็ทำนายไปในแง่ของ การ เป็นแง่ของเขาพูดถึงว่าเป็นแง่ของผู้นำเลยนะคำว่าผู้นำนี่หมายถึงลักษณะของคนมีเลขนี้ส่วนใหญ่จะได้เป็นผู้นำเพราะว่าหนึ่งแน่นอนว่าเขามี ความกล้า เขามีเลขหนึ่งอ่ะมีความกล้าด้วยจากเลขแปดมีความเป็นผู้นำจากเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ว่าคนเลขนี้ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีเลขนี้ลักษณะจะเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำแต่ว่าผู้นำของลักษณะคนเล่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเรามาคุยกันอ่ะ เอ่อ มาดูพื้นฐานกันก่อนนะครับมาดูพื้นฐานกันก่อน พื้นฐานเนี่ยนะครับก็เกิดจากนะครับเลขหนึ่งกับเลขแปดมาเจอกันนะครับมาอยู่ในภพเดียวกันนะครับ ทางโหราศาสตร์นะครับเลขหนึ่งเนี่ยแทนด้วยดาวอาทิตย์ส่วนเลขแปดเนี่ยแทนด้วยเรื่องด้วยด้วยราหูนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่ผมเคยพูดไปเมื่อวันอังคารเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วก็จะพูดถึงว่าลักษณะเกี่ยวกับหน้าที่การงานความโดดเด่นความ ความเขาเรียกว่าการเป็นผู้นำการเอาชนะนะครับตัวแทนของเพศชายอะไรพวกนี้อะไรที่เกี่ยวกับ ความเป็นโดดเด่นอะความเป็นโดดเด่นความผู้นำจะแทนด้วยเลขหนึ่งหน้าที่การงานอะไรก็แทนด้วยเลขหนึ่งได้นะครับส่วนเลขแปดเนี่ยสำหรับผมนี่มองเป็นเรื่องของความอยากความต้องการ ก็ถ้าเรามองในแง่ดีนะครับมุมในแง่ดีของเลขแปดนี่ก็คือ เป็นคนที่มีน้ำใจใจกว้างนะครับมีพลังอำนาจมีบารมีนะครับเวลาที่ให้ทำงานอะไรก็สามารถทำได้โดยสำเร็จได้โดยง่ายนะครับเป็นคนที่ใจถึงอ่ะใจถึงใจกล้านะครับเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งมากมีความสามารถสูงนะครับแล้วก็มีพวกพรรคพวกบริวารเยอะนะพอมารวมกับเลขหนึ่งที่มีความเด่นของเรื่องของภาวะผู้นำเนี่ยมีอำนาจบารมีเช่นกันเนี่ยนะครับมีความเก่งกล้าสามารถมีความรวดเร็วว่องไวนะครับทำอะไรก็ สู่จุดหมายได้เร็วมันเลยกลายเป็นสะท้อนว่า คนเลขเนี่ยเก่งเอาง่ายคือเก่งแล้วสามารถเป็นผู้นำในงานต่างๆได้ดี นะเป็นคือถ้าเกิดว่า เขาไม่ได้เป็นลูกน้องแต่เขาสามารถดีตัวเองไปเป็นคนที่เก่งกว่าได้โดยง่าย นึกภาพออกไหมครับคือมันเก่งอ่ะมันสามารถสามารถทำทำความสามารถอะไรคือผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดที่ตัวเองต้องการได้โดยง่าย เนี่ยลักษณะของเลขเลขเลขอ่าเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ อ่าถามว่าแล้ว ข้อด้อยที่เขาพูดกันเนี่ยว่าเออมันโดนหักหลังนะมันเป็นอ่าเป็นคนที่แบบ โดนหักหลังบ้างโดนกลั่นแกล้งบ้างทำคุณคนไม่ขึ้นบ้าง มันจะไม่ขึ้นยังไงเดี๋ยวมาดูอันนี้ผมใส่ข้อเด่นให้ฟังก่อนว่าทำไมคนคนนี้ถึงมีหน้าที่การงานที่ดีทำไมคนคนนี้ถึงสามารถดูแลคนอื่นได้ หนึ่งคือ เขาเนี่ยมีความว่าผู้นำสูงและเขาเนี่ยสามารถ มีความสามารถสูงที่จะสามารถส่งผลักดันตัวเองและคนที่อยู่ในบริวารเนี่ยไปสู่จุดหมายได้ดี เนี่ยเนี่ยข้อเด่นเขานะแล้วขึ้นได้เร็วด้วยนะครับขึ้นได้เร็วด้วยแต่ข้อด้อยอย่างที่บอกเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเมื่อกี้ผมพูดแต่ข้อเด่นเนาะแต่พอมาข้อด้อยเนี่ยข้อด้อยนี้คือเลขหนึ่งนะครับเป็นคนโอ้อวดใจร้อนนะครับทำตัวเด่นนะครับชอบทำตัวอยู่เหนือคนอื่นนะเป็นคนที่ ขี้หงุดหงิดอ่ะชอบสั่งนี่คือเลขหนึ่งนะ นะครับชอบสั่งชอบสั่งสั่งคนอื่นนะนะครับ ไอ้นี่ข้อด้อยของเลขหนึ่งนะนี่แล้วข้อด้อยของเลขแปดนะครับของราหูนี่คือเจ้าอารมณ์หลงตัวเองอวดตัวอวดดีนะครับดื้อรั้นชอบเดินทางลัดชอบหาทางออกง่ายๆนะครับเผด็จการโวยวายมุทะลุดุดัน นะครับ บางทีก็ บางทีก็เป็นคนที่แบบโผงผางเอะอะโวยวายเสียงดังนะครับแล้วก็ เรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่แน่นอนว่าหาเงินเก่งในด้านดีแต่แน่นอนว่าก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันในด้านลบนะในด้านด้อยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่รู้ได้ว่าคุณมีโอกาสได้จับ จับเงินก้อนใหญ่แน่ๆถ้าเกิดมีเลขนี้คือมีมีเงินที่แบบเข้ามาเยอะแน่ๆแต่ว่า พอมาดูข้อด้อยรวมกันคุณลองคิดดูถ้าคุณมีหัวหน้าลักษณะข้อด้อยแบบนี้ เบ่งอำนาจชอบสั่งชอบนู่นชอบนี่คือเป็นคนเอาแต่ใจสูงอ่ะแม้ว่าเขาจะเก่งและมีความสามารถที่ดีมากๆก็ตามเพราะฉะนั้นลูกน้องเนี่ยที่อยู่ในอานัตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเคารพด้วยด้วยฝีมืองานแต่ไม่ได้เคารพด้วยตัวตนของเขาเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่ชอบให้หัวหน้าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ข่มลูกน้องเป็นคนที่ชอบสั่งลูกน้องด่าลูกน้องว่าลูกน้องคือแม้ว่าการด่านั้นจะเป็นการนำพามาซึ่งสิ่งที่งานมาสำเร็จก็ตามแต่ว่าจริงๆมันมี หลายร้อยวิธีที่จะคุยกับลูกน้องให้ลูกน้องช่วยงานได้ถูกต้องไหมครับไม่ใช่ว่าเออชอบสั่งชอบด่าชอบกดอย่างเลขด้านด้อยของเลขเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้พอมารวมกันก็มีลักษณะของผู้นำที่ค่อนข้างจะกดขี่อยู่พอสมควรคือถ้าออกนอกลู่นอกทางปุ๊บนี่ ไม่ไม่ใช่เธอไม่ใช่แล้วเธอต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี้ คนเป็นลูกน้องก็จะปวดหัวหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ มันก็สื่อได้ว่า อ่าคนที่เป็นลูกน้องอ่ะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเคารพจริงๆแต่คือเคารพด้วยความเป็นตำแหน่งไม่ได้เคารพจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีการเลือกหัวหน้าใหม่หรือว่ามีการที่แบบว่าต้องโหวตต้องอะไรอ่ะ คนคนนี้มักจะไม่ค่อยได้ ได้ถูกผลักดันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคนที่จะสามารถดึงคนนี้ได้ก็คือคนที่อยู่สูงกว่าเขาก็สามารถดึงเข้าไปเพราะเชื่อว่าคนนี้ทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ลูกน้องดันเนี่ยหมายถึงว่าลูกน้องบริวารมาดันเนี่ยค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาทำอะไรเองเนี่ยเขาจะทำได้ดีทำงานเก่งมากๆนะครับทำงานเก่งมากๆอ่ะ ผมจะมาแบ่งให้เป็นด้านๆให้เข้าใจมองง่ายๆนะครับ ทุกครั้งก็จะแบ่งเป็นสี่ด้านเสมอด้านแรกคือภาพทั่วไปก่อนบุคลิกความรู้สึกนึกคิดแล้วก็บุคลิกภาพนะครับคนคนนี้ข้อดีคือมีจิตใจเข้มแข็งนะครับเด็ดเดี่ยวใจนักเลงมากใจกล้าไม่เคยกลัวใครเลยเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาต่างๆมาโอ้โหผ่านหมดครับผ่านสบายนะครับแต่ข้อด้อยก็คือชอบวางตัวเหนือคนอื่นนะครับเป็นจุดเด่นชอบชอบทำเรื่องเด่นๆในสังคมในใจลึกๆชอบแบบชอบอยากจะเด่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดง่ายนะครับแล้วก็ชอบใช้กำลัง นะ เวลามีอะไรหรือมีการโต้เถียงอะไรกันเวลาที่แบบว่าต้องต้องหาไอเดียร่วมกันอะไรเงี้ยก็จะมักจะเปลี่ยนแปลงความคิดค่อนข้างยากนะครับใจร้อนนะครับแล้วก็ ใจร้อนจนบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่า โดนเป่าหูเนี่ยคือบางทีมันหลุดอารมณ์มันหลุดนะโดนเป่าหูว่าต้องทำนั้นทำนี้ก็บางทีก็หลงหลงเชื่อหลงทำตามอะไรอย่างเงี้ยด้วยความว่าเพราะนั้นถ้าเกิดคุณมีเลขนี้คุณต้องพยายาม control ตัวเองว่าเออเฮ้ยฉันต้องฉันต้องใจเย็นนะฉันต้องแบบคิดก่อนนะฉันอย่าอารมณ์คือพยายามจะปล่อยให้ตัวเองอารมณ์ร้อนเป็นอันขาดอ่ะมันมันจะดูแย่เลยนะครับ แล้วแต่ว่าข้อดีข้อหนึ่งของคนที่มีบุคลิกเรื่องนี้คือ เป็นคนที่มีค่อนข้างจะมีเซนส์ดี คือเพราะเพราะเขาเป็นคนที่แบบมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นนะเขารู้ว่าต้องทำอะไรเนี่ยผมผมมองว่าเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะครับแล้วเป็นคนที่ชอบ คือชอบเชื่อโชคอ่ะเพราะคำว่าโชคสำหรับเขาคือเขาจะเสี่ยงแล้วล่ะเขาจะเขาจะทำอะไรเขาก็จะมองอะไรก็ตามที่อยู่รอบข้างว่าอันไหนมันเป็นโชคให้เขาได้บ้าง อะไรเงี้ยก็เป็นคนที่แบบเออเชื่อถือในโชคลางอยู่นิดนึงนะครับก็ไม่นิดแหละเขารู้สึกว่าเออเพราะคนตัดสินใจเร็วอ่ะเงี้ยก็ อย่างเช่นอ่าสมมติอยากจะทำอะไรเขาจะโยนหัวโยนก้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ อ่ะมาดูด้านการทำงานเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า เป็นคนที่มีความสามารถดีมากสามารถดันผลักดันตัวเองไปสู่ ความสำเร็จของตัวงานได้ง่ายนะครับมีอำนาจมีบารมีนะครับแล้วก็ชอบคิดอะไรไม่คิดเล็กอะคิดใหญ่ๆนะครับมีความทะเยอทะยานสูงเหมือนกันนะครับชอบทดลองแล้วก็ชอบ ชอบทดลองชอบออกไปค้นหาชอบเดินทางนะครับ เป็นคนที่ กล้าท้าชนแล้วก็ลุยปัญหาทุกอย่างได้ดีนะครับ ถือคติว่าแบบ คือยอมหักไม่ยอมงออ่ะคือถ้ารับชิ้นงานไหนมาต้องทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ยอมแพ้นะครับเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นถือว่าด้านดีเป็นคนมีความมุ่งมั่นมากนะครับแล้วก็มีความสามารถอย่างหนึ่งคือเวลาที่เขาได้งานว่าจะต้องดูแลลูกน้องเขาดูแลได้ดีนะหมายถึงว่าลูกน้องในงานนะครับในงานในงานนั้นนะสมมติที่ชิ้นงานมาลูกน้องเขาสามารถจะบอกได้ว่าลูกน้องควรจะไปทำอะไรจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเขาเขาบอกลูกน้องได้ดีแล้วบอกแทบจะได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงานในการสั่งบริวารเนี่ยถือว่าดี ผมผมเน้นย้ำว่าเป็นการสั่งงานบริวารนะถือว่าดีแต่ว่าผมไม่ได้เน้นย้ำเรื่องความสัมพันธ์กับบริวารนะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยโอเคเขาทำได้ดีนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูเรื่องของ การเงินเหมือนกันนะครับการเงินเหมือนกัน การเงินเนี่ย ถามว่าใช้เก่งก็ใช้เก่งนะแต่เขาเนื่องจากเขาเก่งไงเขาเลยหาเงินได้ดีเพราะฉะนั้น ผมมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบสำหรับเลขนี้ในมองในมุมมองการเงินนะครับคือระยะสั้นเนี่ยหาได้เร็วมากเพราะว่าเขารับงานรับอะไรมาตลอดแต่ระยะยาวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใช้เงินใช้จ่ายอะไร ปุบปับปุบปับเลยอะไรเงี้ยก็ให้ระวังเรื่องการจ่ายออกนิดนึงนะครับสำหรับคนเลขนี้ ส่วนด้านความรักเนี่ย อ่าผมบอกข้อดีก่อนนะสำหรับคนนี้คนเลขเนี้ยหนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นคนจริงใจรักจริงใจนะครับเป็นคนแบบถ้าเกิดว่ารักใครนะรักจริงๆอ่ะแต่ว่าข้อด้อยก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าไม่ว่าถ้ามีเป้าหมายแล้วเขาจะพุ่งชนน่ะ มันมันต้องระวังนะสมมติว่าเธอเป้าหมายของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยไม่ได้มีคู่ อันนี้โอเคแต่ถ้าเป้าหมายของคุณมีคู่แล้วเนี่ยต้องระวังเพราะใจคุณจะอยากจะแบบ ไม่อยากจะมีคู่ไม่มีคู่จะไม่สนใจชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาได้แต่ถ้าไม่มีคู่เนี่ยแน่นอนคุณพุ่งเข้าหาได้เลยครับโอเคเพราะว่า ข้อดีที่คุณจะได้คือหนึ่งคุณจริงใจไงคุณเข้าหาเขาโดยตรงเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาในเรื่องของการเข้าหาแต่ว่ามีจะมีปัญหาเรื่องถ้าเกิดว่าเขามีคู่แล้วก็ควรถอยนะครับไม่ควรพุ่งชนนะครับ <laughs> ไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนด้วยพอเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วเนี่ย ต้องได้ดังใจแล้วเนี่ยพอผิดหวังเรื่องความรักก็มักจะ แบบถ้าไม่ทำร้ายตัวเองก็อาจจะทำร้ายคู่ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นคู่กันแล้วแล้วแบบมีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจจะมีการลงไม้ลงมือกันได้เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนะครับระวังอารมณ์เวลาพูดถึงความรักเนี่ยเราก็ให้ระวังอารมณ์ให้ดีนะครับจะถือว่า ถือว่าก็ข้อเด่นคือจริงใจข้อด้อยคืออาจจะมีอารมณ์แรงนะครับอันนี้ก็ต้องชั่งน้ำชั่งน้ำหนักดูนะถ้าใครมีเลขนี้นะครับ อ่านอกจากเหตุผลข้างต้นทั้งหมดแล้วนะมันยังมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีลางสังหรณ์ดี เมื่อกี้ที่บอกว่าผมมีเซนส์ที่ผมบอกไปตะกี้ว่ามันมีเซนส์นะเป็นคนที่มีค่อนข้างจะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เจอเหตุการณ์ที่เนื่องจากว่าเป็นคนทะเยอทะยานชอบพุ่งชอบไปข้างหน้าชอบไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ยแล้วก็จะเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันแล้วมันบางทีมันก็เป็นโอกาสนะครับที่เขาสามารถจะไปคว้ามาได้อันนี้คือข้อดีของเลขนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ไม่ว่าจะเป็น งานอะไรต่างๆที่มันที่มันเป็นที่สนใจแล้วมันค่อนข้างจะยากๆอ่ะคนคนนี้ผมว่าก็ทำได้ดี มันอาจจะมองในมุมของการหาของเก่าของโบราณหรือว่าของวัตถุต่างๆที่มันค้นหายากๆนะคนคนนี้ก็ทำได้ดีคือถ้าเกิดมันมีการค้าขายกับของพวกนี้นะครับก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่ คือเป็นพุ่งหามันของหายากนะของหายากที่ทำได้ดีนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับอีกเรื่องนึง ก็สรุปก็คือว่า สิ่งที่ต้องควรระวังก็คือเรื่องของอารมณ์แล้วก็อย่าไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครยิ่งถ้าแบบว่าพวกขับรถแล้วเนี่ยต้องยิ่งระวังเลยครับคุณมีปัญหากับตำรวจตลอดแน่ๆเพราะคุณหัวร้อนมากแล้ว ค่อนข้างจะหัวร้อนแล้วมันหงุดหงิดตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้ามีเรื่องต้องต้องแบบอารมณ์อารมณ์ร่มๆนะแล้วมันจะดีนะครับอารมณ์ร่มๆไว้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังอย่างนึงคือคุณขี้เบื่อนะคุณเป็นคนขี้เบื่อคุณไม่ชอบอยู่กับที่เพราะฉะนั้น พยายามอย่าทำให้ตัวเองซ้ำซากจำเจเพราะมันจะเกิดผลถึงอารมณ์ที่มันไม่ดีได้เพราะฉะนั้นคนเล่นนี้ก็ก็ให้ระวังตามที่บอกแล้วก็สิ่งที่มันดีเนี่ยผมมองได้ว่า ถ้าคุณเก่งหรือคุณฉลาดเนี่ย มันไม่มีใครหยุดคุณได้เพราะเลขหนึ่งคือเลขของชัยชนะอยู่แล้วสำหรับผมนะส่วนเลขแปดเนี่ยก็เป็นเลขของความต้องการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชัยชนะที่หรือความต้องการคุณมีเต็มที่อยู่แล้วคุณเข้าไปคว้ามันได้คุณมีความสามารถคุณทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าให้ระวังเรื่องของอารมณ์เพราะเลขทั้งสองนี้สะท้อนเรื่องอารมณ์ที่ค่อนข้างแรงนะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังตรงนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็โอเคนะครับเรื่องความรักเรื่องอะไรพวกนี้ผมก็ บอกไปแล้วในเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ คือพอดีว่ามีมี มีมีผู้มาปรึกษาท่านหนึ่งอ่ะกำลังนึกจะใช้เลขนี้อยู่ผมก็เลยมองว่าเออโอเคมันมีทั้งเด่นทั้งด้อยนะแต่ก็ระวังนะการโดนคนกลั่นแกล้งหรือหักหลังอะไรนี้มันมีโอกาสได้เสมอถึงจากพฤติกรรมที่ตนมีเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แบบว่าเออเพราะว่าเขาจ้องคือคือจริงๆมันมีเหตุมีผลว่าทำไมเลขคู่นี้ถึงถึงถือมองว่าถึงถูกมองว่าเป็นคนที่โดนหักหลังอะไรเงี้ยมันโดนหักหลังเพราะว่า นิสัยข้อเสียของตัวเองคือชอบสั่งไงพอชอบสั่งชอบอะไรแล้วแบบเอ่อออกคำสั่งอะไรคนมันหมั่นไส้อ่ะมันก็พร้อมที่แบบไม่จริงใจได้ตลอดอันเนี้ยคือทำคุณคนไม่ขึ้นเพราะลักษณะของตนเองเป็นคนโผงผางซึ่งคนเราไม่ชอบคนโผงผางคนชอบชี้นิ้วสั่งคนชอบออกคำสั่งแบบนั้นมันก็มันก็ดูไม่ค่อยคือเป็นคนที่อยากได้อะไรต้องได้อะซึ่งคนแบบนี้มันไม่ค่อยจะโอเคกับคนรอบข้างเท่าใดนักแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องถึงเนื้องานชิ้นงานเนี่ยคุณเก่งมากคุณทำได้ดีการศึกษาหาความรู้หรือคุณเอาตัวรอดในสิ่งที่คุณเป็นนะทำได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้น ก็ให้ พิจารณาเอานะครับมีทั้งเด่นทั้งด้อยนะผมบอกแล้วว่าทุกครั้งที่ผม อัดคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดไปเนี่ยก็จะลักษณะบอกว่าทุกเลขมีด้านเด่นด้านด้อยเสมอเพราะทางต้องทำใจแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไปฟิกว่าเฮ้ยเลขมันเสีย เลขมันดีมันมันไม่มีอะไรฟิกได้ขนาดนั้นนะครับมันไปได้ทั้งสองทางเพราะเลขมันสะท้อนสิ่งที่คนเป็นเพราะฉะนั้น เลขมันมีด้านดีมันก็สะท้อนด้านดีได้เลขมันมีด้านด้อยมันก็สะท้อนด้านด้อยได้ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาแบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีครับเลขสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่มีหรอกนะครับไม่ว่าใครจะอวยอะไรกันมาก็ตามมันไม่ได้สมเหตุสมผลเลยนะครับทุกเลขย่อมมีสองด้านทุกสิ่งในโลกมีสองด้านเสมอเพราะนั้นแต่ว่าเราเข้าใจว่ามันคืออะไรแค่นั้นเองครับก็จบแล้ว สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับไม่แน่ พรุ่งนี้อาจจะมีคลิปให้อีกก็ได้นะครับวันนี้ก็ขออัดคลิปเท่านี้อ่าผมลืมบอกไปว่า ผม ไม่ไลฟ์สดแล้วนะครับผมมาอัดคลิปดีกว่าเพราะว่าลักษณะของการอัดคลิปเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมารบกวนเวลาพูดก็มันโฟลว์ได้เรื่อยๆไม่ต้องไปมองนู่นมองนี่มองนั่นก็มองแต่จอนะครับก็ให้ความรู้ได้เต็มที่นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามนะครับให้ ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างนะครับด้านล่างของของวิดีโอเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคำถามให้นะครับก็ ก็แล้วแต่ตัวคำถามต้องการละเอียดหรือต้องการยังไงก็ก็ค่อยว่ากันมานะครับก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากนะครับสวัสดีครับ